ตาย
Ball
ตายสอง double kill ปะล่ะ
Ball in play.
เรียบร้อยสามศพรัวๆจ้า มาแล้วนะครับ สวัสดีชาว BadNessGAMER นะฮะและเกมทุกคนรับชมเกม Lawbreakers กันอีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้ครับเราจะมาเล่นอาชีพที่มีชื่อว่า Enforcer นะครับ ซึ่งผมคิดว่าอาชีพนี้เป็นอาชีพที่ค่อนข้างเล่นง่ายที่สุดแล้วนะฮะ เพราะว่ามันเป็นการ control ที่ค่อนข้างง่ายนะครับ วิ่งไปวิ่งมาสบายๆ ไม่มีอะไรมากมายก่ายกองยิงปืนอะไรประมาณนี้นะครับผม โอเคครับ เรากดมา waiting for player นะครับผม นะเดี๋ยวก่อนจะเราจะเล่นกันนะฮะ ก็บอกกันไปก่อนนะ ตัวนี้เป็นตัวละครที่มีปืนกลนะฮะสามสิบนัดนะฮะ ยิงปกติครับคลิกซ้ายนะฮะ คลิกขวาก็เป็นอะไรวะ รู้สึกคลิกขวามีไหม ไม่มีนะครับ กด left left shift ก็เป็นวิ่งนะครับนะเหมือน Soldier เจ็ดสิบหกนะฮะ กด E ก็เป็นการขว้างระเบิด อี เอ็ม พี นะทำให้ศัตรูเนี่ยอ่าโดนระเบิด อี เอ็ม พี แล้วก็อาจจะใช้ skill ไม่ได้นะครับผม ulti ก็จะเป็นการ ผมแบบนี้ผมไม่เคยเล่นด้วย ulti ก็จะเป็นการ อ๋อเรียกว่าไงอ่ะ เป็นการทำให้ศัตรูเนี่ย เอ้ยยิงเอ่อ missile ออกจากหลังนะครับสี่นัดนะ รู้สึกล็อกเป้าด้วยนะครับ โอเค เตรียมตัวครับ เตรียมพร้อมอีกยี่สิบวินะฮะ เราขอสำรวจ map นิดนึงนะฮะ map นี้ผมไม่เคยเล่นนะ โอเค ตรงนี้ ตรงนี้เป็นตรงนี้แล้วด่านนี้เออ map นี้รู้สึกผมจะเล่นเป็นโหมดยึด เออเป็นโหมดยึดลูกบอลนะครับ เอาลูกบอลไป นี่ครับ ประมาณนี้ครับ เล่นง่ายๆครับ มา เตรียมพร้อมครับ เริ่มเกมฮะ ครับ
Prepare for combat.
Enforcer ของเราครับ ตอนนี้อยู่ฝั่งฝั่งไหนวะ
Five, four, three,
อ๋อเราอยู่ฝั่งเบเกอร์ปะอ๋อ
two, one.
ฝั่งเบเกอร์ครับ ฝั่งรอเท่
Carry the ball to the enemy goal to score.
กว่านะ กระสุนมันเป็นลูกบอลนะฮะเนี่ยกระสุนเป็นลูกบอลโคตรเท่ ต้องไปเก็บลูกบอลนะฮะ มา โอเค พร้อม โอเค ตัวนี้จะเป็นตัวที่เอาไว้ป่วนคู่ต่อสู้มากกว่านะฮะ เพราะว่าเนี่ยครับ การปาระเบิดเขาทำให้ศัตรูเนี่ยใช้ skill ไม่ได้ แล้วก็เป็นตัวที่ยิงไกลมากๆ แล้วก็มีข้อเสียเรื่อง skill อะไรไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะฮะ
Ally ball.
โอเค เออ
Ball dropped.
อืม อืม โอเค ได้ยัง ได้ใช่ปะเอาไปสิ เอาบอลไปเออ
Ally ball.
โอเค คุ้มกันครับ คุ้มกันครับ ต้องไปไว้ที่ฐานครับ ฟุตบอล
Shot clock low.
โอเค
Your team scored. You have gained the lead.
ตัวนี้เป็นปืนพกด้วยนะครับ แต่ว่าโอ้ย เห็นไหมครับ คือเป็นตัวที่ความคล่องตัวไม่สูงฮะ ข้อเสียของตัวนี้ครับ แต่ว่าเน้นยิงไกล
Ball spawning.
คือกระโดดไปกระโดดมาไม่มีนะครับ ตัวนี้นะฮะ อยากจะบอกไว้ก่อน ครับ ก็คือวิ่งได้แค่กระโดดแค่นี้ครับ
Ball in play.
อืม ถ้าไม่ใช่สุญญากาศก็คือโดดไม่ได้เลย
Ally ball.
reload โอเค แต่ยิงไกลได้ครับเนี่ยแหละครับ ข้อดีของเขาครับ
Ball dropped.
ระเบิด โอเค โอเค เรียบร้อย บอลดับ เอาบอลมา
You took the ball.
โอเค เราเก็บบอลมาแล้ว อือ ulti ไหม ulti ไหม อือมาเด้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  โอ้ my god โดน อะไรนะ ชื่ออะไรนะแวนการ์ดปะ <laughs> ชื่อตัวแล้วนี่เขายืนทำอะไรตรงนี้นี่ โอเค ไป let's go ตอนนี้เรายึดได้แค่ลูกเดียวนะครับแปดลูกถึงจะชนะเหมือนเดิมนะครับ โอเค บอลอยู่นี่ฮะ <laughs> โดดไม่ขึ้นเห็นไหมมัน มันผมเล่นแล้วผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะ ตัวนี้ไม่ค่อยรู้สึกเฉยๆนะฮะ เพราะว่ามัน อยากให้มันผมชอบเล่นตัวที่มันคล่องตัวกว่านี้นะฮะ แต่ว่ามันก็นะ อย่างที่บอกครับ ยิงไกลไกลยิงไกลมากฮะ โอเค reload มาสู้ตรงนี้ใช่ไหม เขาก็จะ skill ไม่ได้ครับ นี่ครับ ข้อดีครับ ข้อดีอย่างเดียวเลยที่ผมที่ผมจับได้ครับตัวนี้ อืมถีบ <laughs> โอ้ยร่วง <laughs> ถีบกระเด็นเลย นะฮะกด F เป็นการถีบนะฮะ เมื่อกี้พูดถึงปืนพกครับยังไม่ได้ยังไม่ได้เคยใช้ปกติไม่ค่อยหยิบมาใช้ครับ reload ปืนดีกว่าเนี่ยปืนพก ยิงเป็นสายฟ้านะครับ สามารถเปลี่ยนมุมมองได้นะฮะซึ่งเอาปืนหลักนะครับ กดสองนะครับเป็นการเปลี่ยนปืนนะ ผมว่าบางคนถ้าเกิดมาเล่นอาจจะแบบเฮ้ยทำไมมันเปลี่ยนปืนไม่ได้นะฮะ เรียบร้อยอ่ะตันไปแล้วเพื่อนหนีไปไหนล่ะหนีไปไหนล่ะ โอเค reload อืม โอเค ulti จะมาแล้วครับ ulti จะมาแล้ว ผมว่าต้องเล็งรู้สึก ทำอะไรล่ะเพื่อน โอเควิ่งมาทางนี้ฮะ บอลดับไปแล้ววะ มันมีพลังงานหมดแล้วนะตอนนี้ มันวิ่งไม่ได้เรื่อยๆนะฮะ ผมคุ้มกันอ๋อตรงนี้เป็นจุดเพิ่มเลือด เพื่อนยึดบอลมาใช่ไหม เอาเลยเพื่อนเอาเลยเอาเลยเรียบร้อย too easy ปะล่ะน้อง โอ้ <laughs> หมุน too easy ครับหมุนติ้ว ออกไปนอกอวกาศ นะฮะ ตัวนี้ผมบอกแล้วว่าผมเล่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับกล้าพูดเลย นะครับเพราะว่าไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ โอเคครับ แต่ว่าเป็นตัวที่เขาเรียกว่าเล่นง่ายนะครับ อืมโดนครับบาย โอเค reload โอ้ลูกซองลูกซองยิงว่ะเฮ้ยลูกซองลูกซองยิงว่ะ ไปไหนหรอวะ โอเคสวยงาม ไป let's go เข้าไปวางบอลเพื่อน อะไรล่ะอะไรล่ะ อะไรล่ะครับน้องโอ้ยเลือดเลือดตรงนี้มีเลือดนี่จำได้ อันติมาพอดี โอ้โห กะไม่ให้เรารอดเลยใช่ไหมครับ โดนถีบโดนถีบ
Ball in play.
เพื่อนเรายืนตรงบอลแล้วฮะ โอเค อันติเรามาแล้วฮะ <laughs> ไม่ได้ใช้เลย รู้สึกมันต้องล็อกเป้ามันต้องรู้สึกมันต้องกดมันต้องให้มันอยู่กับตัวปะ ดูดิอย่างเงี้ย อ๋อล็อกเป้าอย่างนี้อ๋อ ปกติไม่ค่อยเล่นครับตัวนี้ อืมตายแล้วมึง อืมตายไปเพื่อน บอลอยู่นู่นเฉย
Enemy scored.
Oh my god ได้ได้ reload ตาย ตายสอง double kill ปะล่ะ เรียบร้อยสามศพรัวๆจ้า อยู่ไหนวะ อย่าคิดว่ายิงไม่โดน gongza มาแล้วถีบแม่ง ถีบ ถีบ <laughs>
Ball dropped.
อ๋อมีการโยนระเบิดทิ้งไว้ด้วยฮะ โอเค reload ทำไมล่ะเพื่อน Annihilation
The ball.
วู้ฮู้ Oh my god โอเคเรารู้ตรงไหนโอเคเราต้องบอลอยู่ที่เราเหรอ reload เออเรียบร้อยตายหนึ่งศพโอเคใช้เป็นใช้เป็นใช้ติดไปแล้ว
Shot clock low.
วิ่งเข้าไปตรงนี้ โอ้เรียบร้อยอ้าวบอลล่วงเฉย โอ้โดนระเบิดที่เขาวางไว้ฮะ ผมเมื่อกี้ถึงอยู่แล้ว
Clock expired.
เสียดายนะฮะ
Ball reset.
โอเคบอล reset reset อีกแล้ว แม่งเอ้ย โอเคได้อยู่ได้อยู่ครับ ยังมีเวลาทั้งหมดสิบสามนาทีนะตอนนี้น่าจะยี่สิบนาทีป่ะโหมดหนึ่ง ต้องเอาเข้าไปให้ได้ครับ
Ball in play.
โอเคผมเห็นเขาละ อะไรครับอะไรอะไรวัดเป้าวัดจะยิงเดียวยิงกับพี่อ่ะ อีกสิบปีน้อง โอเค reload เข้าไปเพื่อน เรียบร้อยสวยงาม reloading โอเคบอลครับ โอเคเรายืนตรงบอลไว้เลยแล้วกัน นะฮะ โหมดตรงแรงโน้มถ่วงนี่มัน <laughs> แรงแรงโน้มถ่วงนี่มันขยับยากยาก โอ้ยได้ฟอร์บ๊อบ
In play.
โอ้ my god เจ้าล่อตีริปเปอร์มาใช่ไหมเพื่อน
Ally ball.
อ๋อ โอ้ my god เอ้ยตรงนี้มีเลือดตรงนี้มีเลือด โอเค
Your team scored.
โอเคเก็บบอลมาละ ระเบิดระเบิดอืม โอเคสวยงามเก็บเลือดก่อน
Ball in play.
เรียบร้อยทูฟาสปะล่ะ
Ally ball.
ทีมเอาทีมไม่ทัน <laughs> โอ้ my god อ๋อนี่มันพกคู่ของเราครับ พกคู่พิฆาตโลก
Your team scored.
โอเค เจ็ดลูกแล้วครับตอนนี้ ว่าคะแนนคะแนนนำครับเจ็ดต่อหนึ่งเลย โอเคตรงนี้มีเลือด
Ball spawning.
อันติมาแล้ว โอเคเดี๋ยวผมต้องใช้อันติแล้วฮะ
Ball in play.
โอเคตอนนี้เราเก็บเราเรียกว่าไม่ให้ศัตรูออกจากบ้านนะฮะ
Ally ball.
อืม อยู่ไหนวะ โอ้โหกดอันติไม่ทัน เพื่อนเราวิ่งครับเรียบร้อย ฮะ
Your team scored.
ว้าฮ่าวินครับผม
You win.
you win จ้า ไงล่ะ อ่าฮ่า ตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวไว้ part หน้าเรามาเจอกันครับตัวละครตัวนี้นะฮะอ๋อในรายที่ที่สามฮะโอ้โหห่างกันนิดเดียวเอง ตัวนี้ผมบอกไปแล้วผมไม่ค่อยเก่งมากนะฮะ ก็โอเคสำหรับนี้สำหรับตัวละคร Enforcer ก็ประมาณนี้นะครับเล่นประมาณนี้เนาะไม่ยากมากแล้วก็ไม่ค่อนข้างเริ่มต้นนะฮะโอเคถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ได้สัก B ก็โอเคเอา A ว่ะ S ไหมอุ้ย S เลยว่ะโอเค สำหรับวันนี้ไว้แค่นี้กันครับ ก็นะอย่างที่บอกเดี๋ยวจะทำอาชีพให้ครบเนาะเหลืออีกสามตัวเราไปเจอกันอาชีพต่อไปว่าจะเป็นอาชีพอะไร ซับไปด้วยล่ะบ๊ายบายทุกคน